สวัสดีค่ะ ครูแซมค่ะ Samsara yoga ศาลานะคะ วันนี้ครูแซมจะมาสัมภาษณ์นะคะศิษย์รุ่นเล็กของครูแซมก็หลังๆเนี่ยนะคะในเพจและ IG ของครูแซมเนี่ยจะเห็นหน้าค่าตาของสาวสองสาวนี่ค่อนข้างจะบ่อยเพราะว่าคุณแม่ส่งมาฝึกเยอะมากอะค่ะนะคะ กิจกรรมอื่นยังไปทำไม่ได้นะคะ เพราะว่ายังปิดอยู่นะคะในช่วงของโควิดนี้เนาะนะคะเดี๋ยวครูแซมขอสัมภาษณ์เลยนะคะสาวคนที่หนึ่งหนูชื่ออะไรลูก
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเจนค่ะ อายุ 13 ปี อยู่โรงเรียน ICS ค่ะ
อายุเท่าไหร่นะ
13 ปี
13 ตัวใหญ่มากเลยค่ะท่านผู้ชมทางบ้านค่ะคนที่สองค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อมิมี่อายุ 13 ปี แล้วก็เรียนอยู่ที่เดียวกันค่ะ
เพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดไหมสองคนนี้
ก็นิดหน่อย
มาเจอครูแซมได้ยังไงอะลูกแล้วมาฝึกกับครูแซมนานแค่ไหนแล้วเนี่ยเรากระโดดมาในส่วนของโยคะก่อนเดี๋ยวครูแซมจะไปถามเรื่องอื่น
ก็รู้จักครูแซมมาจากมิมี่แล้วก็เริ่มเรียนกับครูแซมก็ช่วงโควิดค่ะ เพราะว่าเหมือนหนูทำกิจกรรมอย่างอื่นไม่ได้ แล้วก็โยคะก็เลยมาโยคะกับเพื่อน
แล้วมิมี่คะ
ก็
ใครหลอกมาคะ
แต่ก่อนโควิดแม่หนูก็เรียนอยู่กับครูแซมนะคะ แล้วหนูก็มาเรียนตาม
อ๋อคุณแม่หลอกมานะคะแล้วนี่ลูกทำกิจกรรมอย่างอื่นอีกไหมเดี๋ยวบอกท่านผู้ชมทางบ้านสิลูก
หนูเล่นไอซ์สเกตแล้ว ก็ ว่ายน้ำ บาสบ้างค่ะ แล้วก็มี
ตีแบดสิป้าว่าป้าจำได้ว่าป้าก็ถามตีแบดเนาะแล้วก็เรียนดนตรีด้วยเนาะ
ค่ะ
หมดยัง
หมดแล้ว
จักรยานสิลืมแล้วอ่ะ เด็กคนนี้เขาทำกิจกรรมเยอะมากอะค่ะนะคะเยอะมากจริงๆนะคะแล้วก็มาฝึกโยคะกับครูแซมเนี่ยที่ประมาณ2หรือ3ครั้งนะคะแล้วก็ หลอกเพื่อนมาอีกหนึ่งคนนะคะเอาแล้วหนูเจนทำกิจกรรมอะไรบ้างลูก
จริงๆ หนูก็ทำคล้ายๆมิมี่ค่ะ เพราะว่าก็แบบเวลาไปเล่นกีฬาก็ไปเล่นด้วยกัน แต่ว่าส่วนมากหนูจะเล่นบาสเยอะค่ะ เพราะว่าหนูก็เล่นที่โรงเรียนอยู่แล้ว แล้วก็ซ้อมบาสแต่ละในอาทิตย์หนึ่งก็ซ้อมเยอะค่ะ ก็เล่นบาสแล้วก็มีspecific training ซึ่งก็ทำกับมิมี่เหมือนกัน ก็คล้ายๆเหมือนสร้างความแข็งแรงอะไรแบบนี้ค่ะ
แล้วมีเรียนดนตรีด้วยไหม
แล้วก็ ใช่ค่ะ แล้วก็ที่โรงเรียนจริงๆ ก็ตีแบดด้วยค่ะ แบบหนูก็เคยซ้อมแบดอยู่ค่ะ แล้วก็ไปขี่จักรยานกับมิมี่ด้วยบางครั้ง
มีอยู่ช่วงหนึ่งล้มนะคะไม่เรียนไม่ได้นะคะสองสาวนี้นะคะมีนะคะแล้วเจนมีถึงไปขนาดแข่งไหมลูกกิจกรรมที่หนูทำอยู่เนี่ยเล่นบาสเนี่ยหนูถึงขนาดต้องไปแข่งกับเขาเลยไหม
แข่งค่ะ ก็หนูอยู่ทีมโรงเรียนหนูก็ไปแข่งบาสบ่อยค่ะ ใช่เพราะว่า ปีแรกในโรงเรียนเทอมแรกมันก็จะเป็น season ของบาสอยู่แล้ว คือหนูก็ไปแข่งมาบ่อยค่ะ
เด็กกิจกรรมเลยนะคะท่านผู้ชมค่ะ แล้วก็มีลูก
ไอสเกตหนูก็มีแข่งแบบถ้าทุกปีก็จะมีเป็นสเกตเอเชียแล้วก็สเกตแบงคอกค่ะ
อุ้ยงานใหญ่นี่ใช่ไหม
ก็ ถ้าแบบ ระดับ แบบนี้ก็ไม่ใหญ่ขนาดนั้นจะมีพวกแบบที่ทีมชาติเขาแข่งกันก็จะใหญ่กว่า
ถ้วยเต็มบ้านเลยไหมลูก
ก็ไม่ขนาดนั้นค่ะยังไม่ขนาดถ้วยค่ะแค่เหรียญเฉยๆค่ะ
แล้วก็เมื่อกี้บอกทางบ้านแล้วใช่ไหมเราเรียนที่ไหนอีกทีนึงซิ
ICS ค่ะ
ICS ตรงไหนล่ะลูก
อยู่ตรงแถวแถวบางนาค่ะใกล้ๆกับบางนา
แถว ค่ะเราจะต้องถามคำถามยากกันล่ะนะคะทีนี้ ฝึกโยคะทีละคนเลยนะหนูได้อะไรจากโยคะมากที่มาฝึกกับครูแซมเนี่ย ครูแซมดุหรือเปล่าตอบก่อนเดี๋ยวที่บ้านกลัวทางบ้านกลัว
ก็ไม่ถึงกับดุแต่ว่า ก็
เขาเรียกจริงจังที่บ้านเขาเรียกจริงจัง
ค่ะจริงจังค่ะ
แล้วหนูได้อะไรกับโยคะมั่งลูก
ก็แต่ก่อนหนู
ช่วยอะไรบ้าง
ก่อนที่หนูมาหนูแบบตัวแข็งแล้วก็ใช้ช่วงท้องไม่เก่งแล้วก็พอมาเล่นโยคะ ก็ดีขึ้น
พัฒนาขึ้นใช่ไหมคะแล้วเจนล่ะลูก
ค่ะก็คือธรรมดาเวลาหนูเล่นกีฬาหนูก็ไม่ค่อยมีเวลาได้ยืดอย่างเงี้ยค่ะเวลา warm up ก็ warm นิดเดียวไม่ค่อยได้ยืดเวลาเล่นเสร็จก็ไม่ค่อยได้ยืดค่ะนะ ตัวหนูก็เลยตึงมากแล้วก็หนูก็ไม่ได้เล่นกีฬาอะไรที่ ยืดได้ยืดตัวเพราะว่าเล่นแต่กีฬาแบบบาสอะไรแบบนี้ที่มันหนักๆก็คือมันใช้กล้ามเนื้อเยอะก็ไม่ค่อยได้ยืดค่ะ
ใช่ ค่ะเพราะว่าอย่าให้เขายืนนะคะท่านผู้ชมค่ะเขาสูงกว่าเราสองคนเลยค่ะนะคะเพราะว่าเป็นสายบาสนะคะก็จะเปิดเทอมแล้วใช่ไหมคะ
ใช่เปิดวันจันทร์แล้วค่ะ
วันจันทร์นี้แล้วใช่ไหมดีใจด้วยนะแต่เราก็จะได้เจอกันอีกใช่ไหมคะนะคะเพราะเดือนนี้เราเจอกันทั้งเดือนเลยท่านผู้ชมค่ะนะคะก็
ใช่ค่ะ ใช่
อยากจะฝากอะไรทางบ้านเกี่ยวกับ อาจจะไม่ใช่แค่โยคะก็ได้ลูกนะคะเพราะว่ากิจกรรมหลายๆอย่างด้วยวัยที่ 12-13 ขวบเท่านั้นเองนะคะเพราะหลายคนทางบ้านอาจจะถามครูแซมมาว่า โยคะฝึกได้ตั้งแต่อายุเท่าไหร่คือสองท่านนี้น้องสองคนนี้เรียน private กับครูแซมก็คือเรียน duo class ก็สองคนเขาจะมาพร้อมกันแล้วก็เรียนด้วยกันคือแยกคลาสเพราะเวลาที่เขาเรียนออนไลน์ด้วยกว่าหนูจะเลิกเสร็จบ่ายโมง 2 โมงหนูก็มาเรียนกับป้าแซมเกือบจะเย็นแล้วนะลูกน้องนะคะก็ tag team กันเรียนตอนแรกเนี่ยเดิมทีมี่เขามาเรียนกับครูแซมก่อนนะคะก็สนุกสนานเฮฮานะคะคือเด็กเนี่ยเวลาเราสอนเขาหรือว่าวัยใสแบบนี้ครูแซมจะใช้แฮชแท็กโยคะของกลุ่มสองท่านนี้สองคนนี้ว่าโยคะวัยใสนะคะตะมุตะมิโยคะก็แล้วกันนะลูกน้องนะคะสนุกสนานกันไปแต่ว่าเราก็ อยากจะใช้คำว่าเรียนเล่นๆก็ได้ เพราะว่า 1 น้องได้อะไรกลับไป 2ครูแซมก็จะบิ้ววันนี้ขาวันนี้ท้องวันนี้ไหล่วันนี้ flow นะคะ ก็เริ่มพัฒนาใน1เดือนเนี่ย2คนนี้เห็นเลยโดยเฉพาะคนนี้คนที่เรียนมาหลายเดือนมากๆแล้วล่ะคนนี้ก็เริ่มเห็นว่าเริ่มมี lean ขึ้นนะตัวนะอิ๊ว <laughs> นะคะหนูฝากทางบ้านหน่อยลูกว่าอยากจะฝากอะไร โยคะหรือกิจกรรมทุกอย่าง เพราะไม่งั้นปุ๊บอยู่บ้านก็จะ อะไรนะ เล่นเกม <laughs> ใช่ไหม อยากจะบอกอะไรทางบ้านนิดนึง
ก็ หนูว่าแบบการที่เราได้มาโยคะค่ะมันทำให้เราได้แบบพักสายตาแล้วก็แบบมีกิจกรรมทำแล้วเราก็จะแบบ active มากขึ้นเราแบบ
ดีมาก
ก็ไม่ติดโทรศัพท์ค่ะ
ค่ะดังๆค่ะอะไรนะคะ
<laughs> ไม่ติดโทรศัพท์ค่ะ
ค่ะค่ะแล้วลูกล่ะคะลูกเจน
ค่ะก็หนูรู้สึกว่าถ้าสมมติว่ามาเล่นโยคะตอนเย็นนะคะก็เหมือนเป็นการจบวันที่ดีมากเพราะว่าเราก็ได้ผ่อนคลายอะไรอย่างนี้แล้วก็ที่ครูแซมสอนมันก็ไม่ได้เครียดจนเกินไปเพราะว่าครูแซมก็จะแบบออกแบบคลาสโยคะให้มันเข้ากับเราด้วยว่าเราทำกิจกรรมอะไรบ้างอย่างถ้ามี่เล่นไอซ์สเก็ตมี่ก็ได้ฝึกแบบความยืดหยุ่นถ้าหนูเล่นบาสก็ฝึกความแข็งแรงค่ะแล้วก็สนุกดีค่ะ
เดี๋ยวเปิดเทอมก็จะแยกคู่ค่ะท่านผู้ชมค่ะอันนี้เป็นคู่แม่เขาอันนี้ก็คู่แม่เขาแล้วก็จะดูโอเหมือนกันนะคะจะดูโอเหมือนเดิมนะวันนี้คุณแซมลาก่อนนะคะแล้วก็ เดี๋ยวตามคลิปเพราะว่าเราลงคลิปกันเยอะแยะมากมายเลยนะคะฝากด้วยนะคะเด็กๆทางบ้านค่ะทำกิจกรรมอะไรก็แล้วแต่อย่าเพิ่งเริ่มเบื่อนะคะอย่าเพิ่งเป็นคนขี้เบื่อนะคะลองทำดูชอบไม่ชอบก็เดี๋ยวค่อยว่ากันนะคะลาแล้วนะลูกน้องนะคะขอบคุณนะคะสาวๆค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณท่านผู้ชมทางบ้านค่ะสวัสดีค่ะ